แรงอากาศ เย็นลงนะครับ อุณหภูมิลดลงพอสมควร นี้เสร็จงานนะครับตัดหญ้าแปลงลีลาวดี ก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับวันนี้ก็เลยมาทำไลฟ์สดนะครับ พาชมนะฮะภาคเกษตรกรรม <laughs> ก็ ต่างคนต่างอาชีพนะครับผมก็ตามฤดูกาลนะครับไม้ก็ หน้าร้านก็อีกอย่างหนึ่งในสวนก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ พอดีเมื่อกี้เห็นนกตัวหนึ่งน่าจะเป็นนก หัวขวาน คือเขาจะมีตั้งๆเราก็ไม่ค่อยชำนาญนะฮะ น่าจะเป็นนกหัวขวาน คือเขาจะมีหงอนตั้งๆข้างบน แล้วเวลาเขา บินมาแล้วผมเอา ข้าวเย็นนะครับมาสาดไว้ข้างหลังนะครับในสวน ก็เห็นเขามากินอยู่อากาศเย็นครับอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลง ก็ดูแลสุขภาพกันเพิ่มเติมนะครับผม เพราะว่าเริ่มเย็นลงแล้ว เมื่อวานก็ไปทำงานข้างนอกมา ว่าวันนี้ก็เลยต้องมาต่องานของตัวเองอีกนั่นแหละครับผม ค่อยๆทำไปครับ อยู่ เป็นที่มีหลักแหล่งเราก็ไม่ต้องรีบกับการทำงานเพราะรีบไม่ได้ครับแต่รีบมากเหนื่อย <laughs> ลมแรงครับลมแรง ก็บางทีอาจจะมีเสียงสะท้อนหน่อยนะฮะต้องขออภัยแต่พยายามอยากจะพาชมนะครับเก็บภาพนะครับมาแบ่งปันกัน บางพื้นที่นะครับก็ ภาคเกษตรนี่ก็จะมีในลักษณะ ทำเกี่ยวกับ อ้อยบ้างมันสำปะหลังบ้างนะครับแปลงนี้จริงๆนี่ก็จะ ปลูกมันสำปะหลังแต่ว่า เขาจะเรียกว่าอะไรล่ะผลตอบแทน ไม่ค่อยดีปีนี้ก็ลงเป็นข้าวโพดนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยว เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับเดินชม สิ่งที่ทำเอาไว้ก่อนเบื้องต้น ก็เสร็จจากมุมหนึ่งก็ไปทำอีกมุมหนึ่งสลับกันไปกันมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าคืออาชีพ ถ้าเราได้ยึดเป็นหลักแหล่งแล้วเนี่ยเราก็ ทำไปเรื่อยๆ เพราะการทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นการรับผิดชอบก็เหมือนเรียกว่าเป็นการเต็มที่กับงานที่เราทำนะครับ คือเราก็ต้องให้ร่วมกับเวลาด้วยนะครับร่วมกับเวลาการทำงานแล้วก็สุขภาพของตัวเองด้วยยิ่งช่วงนี้พอหมดฝนก็จะมีได้ออกไป หารายได้ด้านนอกเมื่อวานก็ลูกค้าเก่าก็ให้ไปช่วย ทำความสะอาด แปลงสวนของเขานะครับก็ไปไม่นานครับเมื่อวานก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆพอเริ่มเข้าหน้าหนาวกลุ่มหญ้านี่ก็จะไม่ค่อยยาวเร็วสักเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องมีการจัดเก็บเพราะว่าหลังจากหน้าฝนมาเนี่ยคือก็จะมีการ หมักหมมของวัชพืชต่างๆก็ไปทำมาก็ทำ คลิปลงไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยทำงานอยู่ที่สวนนะครับตัดหญ้าลมแรงครับลมแรงบางทีก็ อาจจะมีเสียงสะท้อนหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเราไลฟ์สดเราไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น มีคนแนะนำนะครับเมื่อก่อนนะทำไลฟ์สดเนี่ยคือเปิดเสียงลำโพง ดังจนเกินไปนี่ก็ทำให้เสียงสะท้อนได้ขอบคุณนะครับท่านที่มาแวะเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยวันนี้เดี๋ยวพาชมนะครับงานตอนเช้านะครับเสร็จไปแล้วแต่เมื่อกี้ชอบมากเลยนกตัวเมื่อกี้ว่าจะตั้งกล้องแล้วถ่ายภาพให้ชมด้วยน่าจะเป็นนกหัวขวานนู่นเขาอยู่นู่นนะครับถ้าเดินไปก็เดี๋ยวเขาบินหนี ปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นแหละเป็นธรรมชาติสวยเห็นหลายรอบแล้วนะฮะก็มีหลากหลายนะครับผมนกเขานี่จะเยอะหน่อยนกเขามาทำรังออกลูกไปเยอะเดี๋ยวพาเดินชมนะครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ค่อยๆทำไปสังเกตดูนะครับตัดหญ้าก็อาจจะมีแหว่งๆบ้าง เพราะไม่ เสร็จในครั้งเดียวครับ ไม่เสร็จในครั้งเดียว กลุ่มมอนเหมือนเดิมครับกลุ่มมอน ก็เอาตัดมาแล้วก็คือเอามาวางเอาไว้นะครับอาศัยน้ำจากสปริงเกอร์กลุ่มที่ตัดมารอบก่อนก็แทงยอดได้ดี นี่ครับแทงยอดดีแล้วก็ติดผลแล้วนะครับติดผลแล้วแต่ยังไม่ได้จับใส่กระถาง ก็เอาไว้อีกสักระยะหนึ่ง ให้เสร็จงานเป็นอย่างๆไปก่อน ตัดหญ้า ก็เนี่ยฮะนกก็มาอย่างเงี้ยคือก็มาหากินอาหารบางทีก็เอา ข้าวเย็นนะครับมาหว่านไว้ให้เขา ข้าวเย็นนี่คือเราปล่อยให้เย็นนะครับแต่บางคนนะคือเอาไปใส่ตู้เย็นไงใส่ตู้เย็นแล้วก็ บางทีเอาไปอุ่นกินบ้างหรือว่าเอา ไปประกอบทำอย่างอื่นบ้างเนี่ยไม่ดีฮะเพราะว่าคือ เขาก็จะมีการ หมักหมมนะครับ แล้วก็จะเป็นในลักษณะเขาจะเรียกว่าอะไรล่ะมีปฏิกิริยากับ ความเย็นนะครับทำให้ส่งผลไม่ดีถ้าเรียกง่ายๆนะฮะก็คือเราก็อาจจะเรียกว่ามันเป็นแก๊สนะเป็นแก๊ส ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับนี่ครับเมื่อเช้าก็ตั้งแต่เช้าเลย ตัดหญ้าเพิ่มเติม อีกมุมหนึ่ง ก็เสร็จนะครับ เสร็จไปแล้ว2 รอบนะครับด้านนี้ รอบเดียวไม่เสร็จเพราะพื้นที่ก็กว้างเพราะว่าตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวก็จะมีการ ขยับต้นลีลาวดีฝั่งนี้นะครับปลูกให้มันเป็น แถวนะครับ จะได้ดูแลง่ายเพราะถ้าปลูกถี่จนเกินไปก็ เวลาใบเขาไปทับถมกันเนี่ยก็ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ครับผม รถก็มารอใส่ข้าวโพด กับน้อง นั่งพักกัน รอช่วยกัน ตัดไม่นานนะครับหญ้าก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้ว ก็ค่อยเก็บสะสมไปแต่ไลฟ์สดครั้งก่อนก็พาเดินชมแล้วครับ อย่าง ว่านหางจระเข้ก็กำลังแตกกอดีรากลงแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาทำความสะอาด ตัดหญ้าไม่ได้นี่ก็ต้องใช้วิธีการ ถอนเอาแล้วครับ ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มเดิมนะครับ ว่าน ลิ้นมังกร ตอนนี้จะเป็นว่านงาช้างลิ้นมังกรจะอยู่ด้านโน้นนะครับผม เนี่ยนั่งพัก ทำแล้วก็สะอาด นะครับทำแล้วก็สะอาด มันก็มีความรู้สึกดีกับใน สิ่งที่เราได้รับผิดชอบ ถ้าเราเห็นมันรกมันก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดซะหน่อย ได้อะไรกินนาง เอ๊ะนาง จบแล้วเนี่ย ยังไม่จบ ไอ้มอไหนม.3เนี่ยม.3แล้วไปต่อกันไหนอีก เทคนิคไอ้เทคนิคตรงนี้ใช่ไหมตรงเสาเดียวนี่ตรงนี้ใช่ไหม เรียนอะไรเรียนไอ้ เป็นช่างเนี่ย บัญชี โอ้อย่างดีเด้อ โอ้นี่ก็ ลุงไม่มาดินี่ลุงใหญ่ เนี่ย นี่ก็เลยพา เป็น ลูกสาว ของพี่นะครับที่ทำ ข้าวโพดด้านนี้ นะครับนี่ก็ได้ประมาณ สัก น่าจะประมาณสัก10 แถวนะครับไล่จากข้างล่างขึ้นมานะครับเกี่ยวจากข้างล่างขึ้นมา นี่รถก็มารอใส่ นะครับรถมารอใส่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ลองดูเปรียบเทียบดูการทำข้าวโพด กับมันสำปะหลัง ว่าจะ ตัวไหนมีผลได้ดีกว่าในแง่ของผลตอบแทน มันเล็กก็ดีนะครับ เล็กก็ดี ก็ทำไปครับตามอาชีพ เกษตรกรรม ฝั่งหนึ่งก็ทำเป็น ไม้ประดับไป รับจ้าง จะ สร้าง แต่ช่วงเมื่อกี้ไม่ได้ออกแล้วครับเพราะหน้าฝนออกไปก็คือทำได้ไม่เต็มที่ นี่ตกตั้งแต่เช้า แต่ช่วงนี้ถ้า ทำได้เต็มที่ นะครับรถเกี่ยว เดี๋ยวน่าจะ เข้าแถวกลาง ครับ รถเกี่ยว อุปกรณ์ในแง่ของการทำงาน ก็ง่ายขึ้น แต่สำคัญนะเนาะสำคัญคือเชื้อเพลิงก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย ค่าแรงก็ สูงตาม แต่ราคาของผลผลิตก็ เอาแน่ไม่ได้ฮะ จะออกไปในทางลักษณะ เสียกับต้นทุน ในแง่ของการผลิตซะเยอะแต่ก็จำเป็นต้องทำนะครับผมจำเป็นต้องทำก็หาหลากหลายมุม นะครับเอามาเสริมๆกันไป ลมแรงนะครับลมแรง เย็นมา2 วันแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ ฝนเข้ามา ก็ ทางเข้าก็ไกลเหมือนกันนะครับประมาณ200 เมตรได้นะครับ200 เมตรได้ ก็เดินมาก็ ชม ต้นไม้ไป เหมือนเดิมก็อยู่อย่างนี้แหละครับก็ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่เมื่อก่อนตอนแม่บ้านก็ยังทำงานอยู่ห้างนี่ก็ได้เข้าเมืองอยู่นะครับจริงๆอยู่ไม่ไกลแล้วฮะจากสวนไปเมืองก็ประมาณ12 กิโล ก็ช่วงเจอสภาวะนั่นแหละครับสภาวะ มีเกี่ยวกับโรคภัยอะไรเข้ามา ที่จะต้อง เปลี่ยนอาชีพ เราก็ไม่อยากเสี่ยง คิดว่าสามารถทำได้อีกหลายปีอยู่ แต่เราก็ เลือกเอา สร้างความปลอดภัยให้ทีม นี่คือค่อนข้างที่จะ อาจจะส่งผลกระทบอย่างอื่นเพิ่มเติม ด้านนี้มาที่เคยคุยให้ฟังนะครับว่าจะมารอบที่จะไลฟ์สดรอบต่อไปก็คือจะมาดูพวงประดิษฐ์พามาดูพวงประดิษฐ์นะครับกับไอ้ต้นพุตานกำลังแทงช่อดอกนะครับทั้งสองอย่างต้นพุตาน นี่ครับพุตานญี่ปุ่น อันนี้คือพวงประดิษฐ์ถ้าพวงประดิษฐ์นะจะรู้สึกมองเห็นว่าเขาเริ่มแทงยอดแล้วเขาจะออกดอก ก็นี้ก็จะเป็นรอบหนึ่งก่อนนะครับพาชมส่วนหนึ่ง นี่ครับกำลังแทงช่อดอกออกไป นี่ฮะสวยนะครับดอกเขาจะคล้ายๆพวงครามนะ แต่เป็นสีชมพู แต่ลักษณะของดอกเขานี่คือเขาจะประมาณถ้าจำไม่ผิดสาม เขาจะเรียกอะไรสามกีบนะฮะสามกีบดอก แต่ถ้าพวงครามนี่ สี่หรือห้าผมอยู่นี่บางทีผมก็ลืมนะต้นไม้มันเยอะ ไม่รู้ว่าเราจะ ถึงหรือเปล่าตอนนี้ พุตาน นะครับ พุตานอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับถ้าอากาศเย็นเนี่ยเขาจะแทงช่อดอกเลย แต่ปีนี้หนาวช้า นี่ครับทุกท่าน นี่นะฮะเยอะมากแล้วคราวนี้ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับต้นนี้ใหญ่มากเลย ถ้าออกมานี่ก็น่าจะเป็น เกือบพันช่อได้ นะครับพอนับจากยอดอ่อนเลยเป็น พันๆนะครับเป็นพันๆยอดอ่อนเพราะดอกไม้ก็จะออกที่ยอดอ่อนไงครับ ดอกไม้ออกยอดอ่อน ถ้าเราไม่เก่งใส่ปุ๋ยเวลาไม้เขาออกดอกเสร็จเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ ตัดยอดนะครับเพื่อสร้างยอดอ่อน บำรุงปุ๋ยมั่งก็ดีนะครับแต่ถ้าสำหรับผมต้นไม้ไม่เยอะบางทีก็พักฟื้นเราก็ดูได้ไม่ทั่วถึงนะครับ ไม่ทั่วถึง ก็ใส่บ้าง บางต้นก็ไม่ได้ใส่ นะครับนี่ฮะมาด้านหน้าเนี่ย ต้นไอ้ พวงประดิษฐ์ ก็ยอดเยอะนะครับนี่ก็น่าจะเป็นพันๆช่อเหมือนกัน พันๆช่อ ถ้าพุตานด้านนู้นพุตานจะอยู่ถัดไปนู่นครับพุ่มใหญ่มากนะครับ พุตานนี่น่าจะอยู่ประมาณ7 ปี ถ้าพวงประดิษฐ์น่าจะแค่3 ปี แต่อาศัยว่าเขา เจริญเติบโตได้ดีเพราะช่วงหน้าร้อนนั้นเราก็เปิดสปริงเกอร์ถ้าช่วงฤดูอย่างนี้หน้าฝนก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำมาก ถ้าเป็นหน้าหนาวก็รดถ้าใน ไม้ที่ว่ามัน อยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปรดให้เขาจนชุ่มเกินไปนะครับใช้วิธีการฉีดพรมๆนะครับสาดเอานะครับผม สาดเพื่อให้เกิดความชื้นปรับสภาพอากาศพอๆ ออกมาหน้าร้านครับ ลูกค้าแม่ค้าก็ มาดูต้นไม้ไปขายกันร้านพี่สาวครับตรงนู้นร้านพี่สาวถ้าคนก็เรียกดอกลำโพงเนาะ เป็นระฆัง ระฆัง ดอกระฆัง สวยฮะ จะเรียกดอกลักษณะดอกเป็นดอกลำโพง โอ้น ลงดอกไม้ อยู่ในกระท่อมมั้งครับ
อยู่ก็เลยหาพันล้านออกได้
<laughs> เรือหาดพันล้าน หาอะไรครับเจ๊
เดี๋ยว
ชมไปเลยเนาะเพลินเนาะ อากาศโอ้เพิ่งมาเย็น2 วันเลยนะเสียแต่ลมแหละครับ
นั่นแหละเสียแต่ลมอย่างเดียวแหละไม่ได้เสียอะไร
ครับ แต่ดีกว่าฝนเด้อ ฝนนี่โอ้เอาพักลงนี่เปื่อยหมดจังว่าเลยนะครับ ทักทายลูกค้า หาต้นไม้ไป ขาย สวยครับผมนี่ครับหน้าร้านพามาดูดอกไม้สวยๆนะครับกี้ก็ไปดูหลังร้านมาแล้วนี่ด้านนี้นะครับ
ไปนะเนี่ย
ตามฤดูนี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ มีก็เนี่ยดอก
สวยเนาะ
ตัวนี้รู้สึกว่าเห็นมาสองสี นะครับไอเทียนหนึ่งก็ทนซื้อทีเดียวเม็ด
ไหนเปลี่ยน
นั่นจ้ะเทียนฝรั่งเม็ดร่วงนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด
ไหนเป็นยังไง
นี่แหละครับสีชมพูเนี่ย
โอ้
ยัง
เหมือนดอกไอ้นั่นเนาะ
แท่งพวย
ดอกแพงบวย
ถูกต้องเนี่ยสียังงามเกียดูเลย นี่ครับผมสีชมพูเม็ดร่วงนี่งอกเป็นหมื่น
เหรอ
จ้าบางคนเขาซื้อไปทำแนว ช้ำได้ด้วยนะ
ต้นเท่าไหร่
กิ่งช้ำได้ด้วย
พี่แจ๊ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวถามแม่ค้า <laughs> เดี๋ยวให้เขา จำหน่าย ครับ
เป็นโครงการไฟฟ้า
ครับผมนี่นะฮะ ก็เพลิดเพลินนะครับลูกค้าแม่ค้าก็ หาต้นไม้มาไว้บริการกันนะครับ กล้วยไม้สวยๆ ก็จะอยู่ในร้านแต่จริงๆจะมีอีกด้านหนึ่งนะครับคือกลุ่มของญาติที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะมีนะครับด้านนี้ หนึ่งหน้าร้านนะครับ ด้านนี้หนึ่งหน้าร้าน และฝั่งนู้นก็จะเหมือนกันพอเป็นเส้นถนนออกนะครับก็จะมีอีกหนึ่งหน้าร้านและอีกฝั่งนู้นอีกหนึ่งหน้าร้านนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเวลาลูกค้ามาก็ช่วยกันแนะนำนะครับผมช่วยกันแนะนำ ก็แบ่งรายได้กันไปอยู่ด้วยกันครับดอกไม้สวยๆครับผมดอกไม้สวยๆ ทีนี้ก็กล้วยไม้นะฮะ ผมกล้วยไม้ไว้เยอะก็ทำเตรียมตัวใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้าใส่ลวดแหวน ลูกค้ามาก็ง่ายบางคนเขาก็ไม่มีเวลาไปทำหรอกครับ ไม่มีเวลาไปทำ เราก็ทำไว้เราก็ บวกค่าวัสดุเพิ่มเติมไปอย่างกระป๋อตรงนี้นี่ถ้ากอใหญ่ๆก็ใส่ นะครับ1กระป๋อถ้ากอเล็กก็ใส่2กระป๋อใส่ลวดแหวนก็บวกค่าวัสดุเพิ่มเติมไป ราคาก็ปกติแล้วครับอย่าง หวายกลางอย่างพวกนี้นี่ก็ 35 3เปาะ100ครับ ประมาณนั้นเพราะเราจะไปขายแพงกว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า คนอื่นเขาก็ขายเหมือนกัน แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้าขาจรนี่มาก็เราก็ให้บริการลูกค้าเก่าก็ ลดหลั่นกันไปนะครับนี่ก็สวยนะครับ สวยครับมีหลากสีเลย ตัวนี้เห็นกล้วยไม้มาใหม่ ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นสายเสิร์ชหอมเหมือนตัวผึ้งนะครับหอมเหมือนตัวผึ้งเราผมดมดูก่อนลมแรงๆมีกลิ่นป่ะ หอมครับผมหอมหอมเหมือนตัวผึ้ง สายเสิร์ชครับกล้วยไม้สายเสิร์ช ตาได้ไรแล้ว อากาศดีดอกไม้ก็งามเหรอครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวรอบนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ลูกค้ากำลังเข้าแล้วนะฮะเดี๋ยวรอบริการลูกค้าอีกขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะเยี่ยมชมนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาชมนะครับขอบคุณมากนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ ผักสวนครัวนะครับไม้ผลก็ช่วงนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งนะครับผมเป็นอากาศเปลี่ยนนะครับตื่นเช้ามาก็ได้น้ำอุ่นน้ำร้อนมาขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่แวะเยี่ยมชมครับผม